สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์ The Lover Tarot กันนะคะ วันนี้มาในหัวข้อสงกรานต์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับความรักของชาวราศีราศีสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงมหาสงกรานต์นี้นะคะ ดูด้วยไพ่สามสำรับนะคะ ไพ่พันตาออราเคิล ไพ่ธรรมชาติ ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ แล้วก็จะมีปีปีนักษัตริย์นะคะ แล้วก็ราศีนะคะ เพื่อนๆของคนรักคู่ครองให้ด้วยนะคะ ปีนี้จะโดนไหมนะคะ คลิปนี้นะคะ มีผลตั้งตั้งแต่วันที่เพื่อนๆมาดูนับไปเลย สาม เดือนนะคะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะมาดูตั้งแต่ช่วงที่แม่หมอลงเลยก็นับไปเลย สาม เดือน ช่วงมหาสงกรานต์นี้ บางคนที่จะมาเห็นคลิปนี้ช้าก็ไม่เป็นไร ก็นับไปเลย สาม เดือน ก็ถือว่าเป็นพลังงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานช่องนี้จะเป็นการดูดวงไม่ว่าจะเป็นแบบไทยหรือแบบสากลก็ได้ หรือเพื่อนๆอาจจะดูเป็นลัคนาเกิดก็ยิ่งดีเลยนะคะ สามารถดูของทิพย์ได้ทุกช่อง ถ้าเป็นถ้ายึดลัคนาเกิดคือการรู้เวลาตกฟากรู้เวลาเกิดนะคะ เพื่อนก็จะเรียกว่าลัคนานะคะ ก็จะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ มาเริ่มกันด้วยไพ่สำรับแรกเป็นไพ่ธรรมชาติก่อนนะคะเพื่อนๆ ความรักเจ้าข้าความรักเจ้าข้าของชาวของชาวสิงห์นะ <laughs> แม่หมออัดคลิปจะเบลอแล้วนะคะ หลายช่องหลายคลิปนะ <laughs> พลังงานของคุณจะโดนไหม จะโดนปะแป้งไหม หัวกระไดบ้านจะเปียกไหมนอนะคะ เอ่อซีมีคู่กับเข้าบอนอนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์นั่นเองนะคำว่ากระไดบ้านจะเปียกไหม หัวกระไดบ้านจะเปียกไหม หมายความว่าพลังงานในมหาเสน่ห์ในตัวตนของคุณเองจะดึงดูดให้กับคนที่มาจีบมาชอบ ถ้าเป็นคนโบราณเขาจะต้องล้างเท้า ล้างเท้าก่อนขึ้นเรือนนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเป็นแบบบ้านก็จะเปียกบันไดบ้าน เอ่อ บันไดบ้านก็จะเปียกตลอดเวลา คือไม่แห้งเลย แบบคนขึ้นบ้านเยอะบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูกันพลังงานของชาวสิงห์จะเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะ สามเดือนนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอ้พลังงานนี้ดีนะคะ พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ บอกเลย พลังงานความรักอาจสลับระหว่างคุณกับคนรักคู่ครองของคุณได้นะคะ พลังงานจะสลับกันได้ เอ่อ ขอให้เพื่อนๆน้อมรับแต่พลังงานดีๆ รับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ อันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาต่อกันค่ะ โอ้ เดินทางสายธรรม เดินทางสายกลาง เขาคนนั้นเป็นคนที่เดินทางสายมัชฌิมา คือความพอดีตรงกลาง การเป็นคนที่สันโดษ การเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นคนที่สันโดษและพอเพียงเป็นนะคะ เพื่อนเดินทางสายกลางเลย บางคนอาจจะเป็นแบบ ทั้งทางโลกและทางธรรมเลย ไม่ทิ้งทั้งคู่นะคะ เรือนหลวงเนี่ย สุขกายสบายใจกินดีอยู่ดี มียศถาบรรดาศักดิ์ เขาอาจจะเป็นเจ้าคนนายคน หรืออาจจะมียศมีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเกิดวันพุธ คุณอาจจะเกิดวันพุธนะคะ บางคนอาจมีเกณฑ์การได้เจรจา มีเกณฑ์การสื่อสารกัน บางคนอาจเจอกันแล้ว บางคนอาจจะมีเกณฑ์การต้องเดินทางไป หากันไปเจอกัน หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อกัน อาจจะแบบพูดคุยกันทางโซเชียลทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ พลังงานแห่งการโน้มน้าวจิตใจพละพละกำลังทางด้านพระพุทธทางด้านการสื่อสารการเจรจานะคะเพื่อนมีเกณฑ์การว่าถ้าเป็นคนโสดอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปพบเจอกัน มีเกณฑ์การได้เจรจากันอะไรแบบนั้นนะคะ ได้สื่อสารกัน บางคนอาจจะแบบติดต่อกันคุยกันทางเฟซทางไลน์อะไรก็แล้วแต่ พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ พระราหูคือรำนำสมัยดวงแข็ง ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใหม่นะคะเพื่อนที่เรียง ก่อน วันนี้ทิปมาอ่านให้ในแนวที่ว่าไม่ได้โยง ไม่ได้โยงรายละเอียดของตามตำแหน่งให้นะคะ มันเอาแบบรักของคุณเลยกับเขาเลยล้วนๆนะคะ โอ้แต่งงานนะคะ พร้อมแล้วไหม ถ้าพร้อมแม่หมอก็พร้อมเด้อนะคะ พร้อมอะไรของแม่หมอล่ะ แม่หมอพร้อมถือประตูทอง <laughs> พร้อมถือประตูทองขอซองแดงให้แม่หมอเยอะๆด้วยนะ นี่นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะคะ ความรักเพื่อนๆชาวสิงห์จะสมหวังแล้วเด้อนะคะ ไพ่แห่งการแต่งงานนะคะ เออร์มิลิกโชคคือเป็นไพ่ไพ่แห่งการแต่งงานหรือว่าช่วงห่วงเวลาในความมีความสุขความสำเร็จแล้วก็โชคดีเรื่องของความรักนั่นเองนะคะเพื่อนบางคนถึงขั้นจะแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะเกิดปีฉลูคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีฉลูปีฉลูโดดเด่นทางด้านเพศชายตก ตกทองนภาซึ่งความร่ำรวยเป็นคนที่วาทะวาจาดีเรียกได้ว่าโน้มน้าวจิตใจเก่งมากนะคะ มีหลักการในการพูดการจาหนักเบาเอาสู้เป็นคนที่เสียสละนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือคนรักคู่ครองของคุณก็ได้แต่แน่นอนว่าถ้าปีฉลูโดดเด่นทั้งนั้นเพศชายตกทองนะคะเพื่อน พาร่ำพารวย โอ้ได้มรดกด้วยคนรักคู่คนรักคู่ครองของคุณอาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีมรดกนะคะหรืออาจจะได้มรดกของคนรักคู่ครองก็ได้ร่วมด้วยก็ได้นะคะมีทรัพย์สินความเป็นปึกเป็นแผ่นลงตัวแล้วนะคะบางคนอาจจะหมายถึง สมหวังแล้วก็มีไปซื้อบ้านซื้อที่ดินปลูกเรือนหงเรือนหอกันนั่นแหละนะคะเพื่อนๆลงหลักปักฐาน มีทรัพย์สิน ไปด้วยกันอะไรแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะเกิดปีกุลคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีกุล ปีกุลมองโลกในแง่ดี ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเรียบง่ายสบายๆ เป็นคนที่น่ารักนะคะ ปีกุลโดดเด่นทางด้านเพศหญิงนะคะเพื่อนๆตกตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยค่ะ โอ้โห เป็นคู่ที่ใหญ่มาก เป็นคู่แท้คู่ชีวิตคู่บารมีเลยทีเดียว บางคนเป็นคู่บารมี เรียกได้ว่ามาเพื่อเสริม มาเพื่อเสริมและฉุดดึงกันขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ไม่ได้เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นคู่บารมีใหญ่นะเพื่อนๆ คือแบบเรียกได้ว่า มาเพื่อฉุดดึงกันขึ้น แล้วให้หลุดพ้นจากการที่แบบว่า หลุดพ้นออกจากวัฏฏะสงสาร เพื่อที่จะไม่ได้กลับมาเกิดอีกน่ะ คู่ใหญ่คู่แท้เลยนะเพื่อนๆ นี่นะคะ คู่พระพรหม หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่ คู่ระดับพระพรหมเช่นนั้นนะหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่า เขาจะครองตนด้วยพรหมวิหารสี่ เขาหรือเธอคนนี้จะเป็นคนครองตนด้วยธรรม ครองตนด้วยพรหมวิหารสี่ แล้วก็เดินทางในสายกลาง ในสายสายธรรมอะนะคะเพื่อนๆ แต่มีอิทธิพลนะ มียศถาบรรดาศักดิ์นะ มีตำแหน่งตำแหน่ง มีหน้าที่การงานดีนะ เนี่ยเขาน่ะนะคะ โอ้ นะคะ ก็ออกมาสองใบก็เอาซะนะคะ สองใบแถมนะคะเพื่อนๆ มีความแถมด้วยนะ พลังงานของการเป็นตัวตนเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เรียกได้ว่าบุญธรรมกรรมแต่งของคุณทั้งคู่ที่จะไม่ได้เจอกันก็เพราะว่าเป็นคนที่เดินทางสายบุญสายธรรมไปด้วยกัน การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเขามีเรียกได้ว่าความเอ่อ อายุอ่อนเยาว์แต่ว่าความล้ำหน้าของการปฏิบัติทางธรรมของเขาไม่ล้ำเออไม่ไม่อ่อนเยาว์เลยเห็นไหมครับจากผมดำกลายเป็นผมขาวหรือลุกล้ำก้าวหน้ามากเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ชอบสร้างวัดสร้างวาช่างสร้างกุศลผลบุญนะคะ พลังงานของมหาสิทธิโชคเนี่ย คือคุณจะสำเร็จเรื่องของความรักแน่นอน โดนไม่โดนแน่นะคะ โดนปะแป้งไม่กันจะโดน มาในบ้านจะเปียกไหมก็เปียกแน่นอนนะคะ มีคู่แน่นอน เพราะมาตั้งแต่ใบนี้แล้วนี่นะ จริงๆอ่ะมาตั้งแต่ใบ การพบคุยกัน การเจอกันนี่แหละนะคะ เนี่ยสื่อสารกันนี่นะคะ มีแน่นอนนะคะ อมฤตโชค มงคลใหญ่ยิ่งนะคะ ราผลอันมหาศาล เป็นผู้นำโชคด้วย คู่ที่จะมาฉุดดึงกันทั้งทางโลกและทางธรรม และเป็นผู้นำโชคด้วยนะคะเพื่อนๆ คนที่คุณจะได้พบเจอหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะชอบสร้างวัดสร้างวา ชอบสร้างกุศลผลบุญเนี่ยนะคะ นี่มาสามใบเลย เน้นๆเลยนี่นะคะ พร้อมแต่งไหม ถ้าพร้อมก็แต่งเลยนะคะ ดูสำรับที่สองกันค่ะ มาแบบจุกๆให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้โยงเรื่องของบุคคลที่เกี่ยวเนื่องพัวพันให้ แต่ช่วงท้ายก็จะมีจะมีดูเป็นคู่ให้อยู่นะคะเพื่อนๆ มีราศี กับ นักษัตริย์นะคะ กดขี่ข่มเหง บังคับกดขี่นะ จะมีใครถูกบังคับนะนาทีนี้ บางคนอาจจะถูกแบบ อ่า ไม่ได้ชอบ แต่อยากให้ชอบ อะไรแบบนั้นนะคะ กดขี่ บังคับกดขี่นะคะ อยู่ใต้อานัตของใครบางคน อะไรแบบนั้นนะคะ ฝังกบเลย ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ไม่ดี บางคนอาจจะหมายถึงฝังกบเรื่องราวแย่ๆ ฝังกบเรื่องความทรงจำไดอารี่นะคะ ความทรงจำแย่ๆ เรื่องราวร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะ บางคนจะเก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวให้กับคุณแล้วนาทีนี้ อะไรก็ไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเลยพร้อมแล้วที่จะมาลงหลักปักฐานและพร้อมที่จะทำให้กับคุณนะคะ บางคนอาจจะแบบเลิกออกจากภาวะแห่งการเป็น toxic มาแล้วมาเจอกันใหม่ กับการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะเพื่อน บางคนอาจจะเป็นหมาหัวเน่านะคะ มีความเป็นหมาหัวเน่าด้วยนะทีนี้นะ <laughs> ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา จะมีคนมาเรียกร้องความรักความสงสารจากคุณแบบโอ้รู้ว่ารักจริงรักแท้ แต่ทำไมไม่ยอมรักกันสักทีอะไรทำนองเนี้ยนะ ขาดเขาไปแล้วคุณจะเสียใจเบ้ยแล้วนี่ทำนองนี้ <laughs> พลังงานนั้นนะคะ ขาดเข้าไปสักคนแล้วคุณจะต้องหลั่งน้ำตาทำนองนั้นแหละนะคะ โอ้พลังงานเหมือนหนังกับหนังจีนเลยนะ <laughs> คู่สถานโลกาเลยนั่นนะนะคะเพื่อนยิ่งรัดยิ่งเลือดในบางความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ชัดเจนบางคนอาจจะแบบ อยากจะเข้าแต่ก็เป็นพลังงานแห่งความทุกข์ทุกข์ใจอะไรแบบนั้นนะคะ หยุดตรวจความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ช้าๆได้พาเล่มงาม ตรวจดูก่อนว่าเป็นอย่างไร ตรวจแม้กระทั่งทุกเรื่องทุกราว ศึกษาหาดูใจกันไปก่อนในแบบนั้นนะคะ คุณจะถูกชี้นำทาง กดขี่กับเหงไม่พอ ชี้นำทางอีก <laughs> ถูกชี้นำทางด้วยการที่ว่าทางนั้นไปทางที่เย็นชุ่มฉ่ำจากที่รักไปทางนั้น ทางนี้มันร้อนเดี๋ยวไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ จะถูกชี้นำทางว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางความสัมพันธ์ก็ช่างเหลือร้ายเหลือเกินนะคะ ปอกกล้วยเข้าปากง่ายได้ซะเหลือเกิน นั่งเฉยๆ นั่งแค่ขี้มูกเฉยๆเขาก็รัก <laughs> ยืนแบบโง่ๆเขาก็รัก <laughs> โอ้ยแม่หมอเนี่ยอะไรเนี่ยนะคะ โอ้ยนะคะ <laughs> แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆขำๆฮาๆนะคะเพื่อนอย่าซีเรียสอย่าเครียดกันนะคะ เจอมาหัวเดาเดี๋ยวปรับไปไม่เป็น ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนี่ยแต่ละอันเนี่ยนะคะ โอ้ยนะคะ รีแลกซ์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่หมอก็จะหลับแล้วเบอร์หนึ่งนะคะ ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาก่อนแม่หมอคนนี้แหละ <laughs> ขอชะโงกดูเงาตัวเองก่อนสิ <laughs> คู่ควรกับคุณหรือเปล่าหรืออะไรแบบนั้นจะมีคนแบบเขาอาจจะแบบอ้าวใช่แล้วคุณถ้าเกิดจะสมหวังเรื่องของความรักเขาก็อาจจะงงๆเลยแหละว่าเอ้าอย่างเขานี่เหรอจะคู่ควรกับคุณได้ด้วยเหรอหรืออะไรแบบเนี้ย ตักน้ำใส่กะโหลกใส่ กะโหลกชะโงกดูเงา <laughs> บางคนอาจจะเป็น toxic บางคนอาจจะไม่ toxic ก็เป็นทั้งสองความหมายแหละบางคนที่แบบอ้าวความรักง่ายได้เสียเหลือเกินดูช่างไม่น่าเหมาะสมกันเอาเสียเลยอะไรทำนองนี้นะมันใช่เหรอคนระดับเขานี่นะจะมารักคนอย่างเราอะไรเงี้ยส่องส่องขอส่องก่อนส่องตัวเองบางคนก็จะบอกว่าไป กลับไปดูตัวเองซะก่อน <laughs> คู่ควรหรือไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็สองเพราะว่ามันมีทั้ง toxic แล้วก็ไม่ toxic เนาะเพื่อนๆมีทั้งสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังนะนะคะบางคนก็ยิ่งรัดยิ่งเลือดยิ่งอยากเข้าหาก็ยิ่งออกห่างบางคนก็เนี่ยจนกระทั่งไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาถึงหลั่งน้ำตาบางทีบางคนไม่ใช่คู่กันแล้วมันก็มันก็ไม่ได้ใช่คู่กันอยู่ดีนะคะเพื่อนๆบางคนเจ็บ ปวดกับความในในความสัมพันธ์ถูกกดขี่ถูกบังคับกดขี่อะไรอย่างเงี้ยก็ฝังกลบเลยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ไม่ไปต่อเลยแบบนั้นนะคะ อันนี้น่าสงสารนะหมาหัวเน่านะ <laughs> มาดูด้วยไพ่พันตาละเคิลกันนะคะ พลังงานหวาดกลัวนะคะ พลังงานหวาดกลัวในที่นี้ถ้าเป็น เรียกได้ว่าปิดประตูปิดกั้นทุกอย่างเลยสร้างกำแพงปิดกั้นเลยไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาทั้งนั้นมีความวิตกกังวลมีความกลัวกับ สภาวะที่บางคนอาจจะเคยเป็นหมาหัวเน่าเลยหรือว่าเป็นสภาวะแห่งการเจอความความรักความสัมพันธ์ที่แย่ๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวทิพย์ก็จัดใหม่แล้วกันนะคะ จัดส่งถึงที่นะคะบางคนอาจจะแบบว่า คือเรียกว่าถ้ารักแท้ไม่รุ่งก็อะไรนะวิ่งวิ่งเข้าสู่วิธีการซื้อของกิน <laughs> ซื้อของกินของใช้หรืออะไรแบบนั้นนะแต่บางคนอาจจะหมายถึงมาถึงที่ก็ได้นะคะเพื่อนจัดส่งอะนะคะ แบบมาหาคุณเองนั่นแหละนะคะเขาหรือเธอคนอาจจะเข้ามาหาคุณเองเลย ถ้าใครเป็นความสัมพันธ์ที่อย่างง่ายดาย ออฟฟิศซินโดรมทำงานหนักมากไม่รู้แหละกำลังจะจีบใครอยู่ก็ช่างตอนช่วงเวลานี้ระมัดระวังโดนแทงข้างหลัง <laughs> พลังงานอาจจะมีคู่แข่งอะไรทำนองเนี้ยหรือบางคนอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าอาจจะกลายเป็นตัวเป็นผู้ร้ายซะเองเฉยเลยเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยนะคะ <laughs> ทำซินเดิน <laughs> ถูกแทงหลัง <laughs> มาหัวเน่าถูกแทงหลังเนี่ยนะคะบางคนเป็น toxic อาจจะเป็นเช่นนั้นนะคะ เอ่อเดียวดายนั่งเศร้านั่งรอมองหน้าต่างแล้วนาทีนี้ถ้าเป็นคนโสดเหงาเวลาถ้าเกิดเหงาก็ต้องแบบนอนแหละอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็ต้องเหงาแหละเนาะทำนองนั้นบางคนที่เหงาเหงาอยากได้คู่ก็เหงาเหงาเป็นหมาหัวเน่าก็ยังเหงาเหงาอีกนะคะบางคนนะคะเดียวดายความเดียวดายอยากมีคู่นะคะ บางคนก็เจอกันแล้วแต่ไม่แต่ไม่สมหวังเรื่องของความรักก็อาจจะแบบ น้อยอกน้อยใจนะนะคะการเป็นหมาหัวเน่าหรือแบบเนี่ยเป็นคำขู่เลยนะนะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาขาดเราสักคนหนึ่งคุณจะเสียใจเบยแล้วนะคะทำนองนั้น <laughs> หน้ากากจะถูกสวมหน้ากากแล้วนะคะเวลานี้ คนโสดนะคะเป็นพลังงานแห่งการที่อาจจะมีแบบผู้คนมากหน้าหลายตาที่จะมาทำให้คุณหวั่นไหว ถ้าคนที่เป็น คนที่แบบโสดสนิทอาจจะมีใครเข้ามาหาคุณหลายคนถามว่าคุณจะโดนไหมคุณจะโดนป่าแป้งไหมคุณโดนป่าแป้งแน่สงกรานต์เนี่ยนะ <laughs> จะมีคนมามากหน้าหลายตาเลยทีเดียวแต่ถ้าผ่านหลังสงกรานต์ไปละจะมีคนแบบเข้ามาจีบเข้ามาหาคุณไหมบางคนก็มีบางคนก็อาจจะแบบดูกันไปก่อนช้าๆหยุดตัวไปก่อนอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ คำมั่นสัญญาการที่เราจะตกลงกันว่ารักกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะถูกตอนนี้คุณจะใครที่เคยให้คำมั่นสัญญาอาจจะเป็นการทวงสัญญาต่อกันแล้วถ้าเป็นคนโสดรักใครชอบใครก็ลองบอกเขาไปดูสิคุณอาจจะสมหวังก็ได้นะอาจจะมีโอกาสเรียกว่าโอกาสมาถึงแล้วแหละถ้าใครที่แบบเนี่ยปอกกล้วยเข้าปากนะคะ ใครที่สัญญาอะไรกับใครไว้จะถูกทวงคำมั่นสัญญาแล้วนาทีนี้นะคะ เคล็ดลับให้สวมแหวนใน ให้สวมแหวนอ่า ใครที่ไม่เคยสวมแหวนเลยอะไรเงี้ยลองสวมแหวนดูบ้างนะคะเพื่อจะได้แบบ เตือนในเรื่องของความมั่นสัญญาที่ใครที่เคยจองกันเอาไว้อะไรทำนองนั้นแหละนะคะ จินตนาการคนโสดความรักมันช่างน่าสดใสอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสสักทีเลยอยากอยากจะได้อยากจะลองความสัมผัสในเรื่องของความรักกับเขาดูบ้างแต่ว่าเอ้ยทำไมถึงได้รอไปก่อนเลยนะทีนี้จินตนาการมากมายนู่นมโนไปทางนั้นมโนไปทางนี้อะไรแบบนี้นะยังไม่เคยมีความรักสำหรับคนที่ อยากมีความรักก็จะมโนไปทั่วแล้วนะทีนี้นะคะ เร่ร่อนคนโสด <laughs> ขอบริจาคคู่ด่วน เฮ้ยนะคะถ้าเป็นคนโสดสำหรับบางคนเหมือนคนเร่ร่อนเลยเป็นคนตัวคนเดียวไม่มีใครมาจีบไม่มีใครมาเหลียวแลอุตส่าห์ติดป้ายว่า ขอรับบริจาคคู่สักคนหนึ่งแน่ <laughs> น่ารักน่าเอ็นดู สิมีคู่กับเขาบ่น้อข่อยเนาะนั่งตั้งน่องอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่อ่านไพ่ความรักไม่ซึ้งเอาซะเลยนะแม่หมอเนี่ยนะมาอะไรขำๆอะไรของแม่หมอนะ แม่หมอก็ซึ้งไม่ได้หรอกนะแม่หมอได้เท่านี้ <laughs> โชคลาภคู่ที่นำโชคด้วยนะคะเรียกได้ว่าแจ็คพอตแตกเลยนะคะ แจ็คพอตแตกบางคนอาจจะหมายถึงพบเจอคู่เจอคนในสเปคบางคนก็อาจจะแบบคู่มาพารวยคู่มานำโชคให้กับคุณด้วยนั่นแหละนะคะโชคลาภด้วย ให้ความรู้นะคะคนโสดก็ยังต้องเรียนรู้กันต่อไปว่าเขาเป็นอย่างไร บางทีอาจจะให้เขานั่นแหละเป็นครูของเราเราก็เป็นนักเรียนก็ได้นะคะลองดูนะคะ <laughs> มาดูสำหรับสุดท้ายกัน คุณจะถูกทวงคำมั่นสัญญาคุณจะถูกจับจองในช่วงเวลานี้นะคะ เคลียร์ไพ่ ออกก่อนนะคะ จะส่งถึงที่ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะไปสำรับสุดท้ายกัน ลีลาไปสองชั่วโมง <laughs> คำมั่นสัญญา ไปเลย เดี๋ยวหมอจัดใหม่ให้ก่อนนะคะ โอเค โอเคกับอะไรยังไม่เสร็จ <laughs> ที่ก็โอเค อะไรของแม่หมอ นี่คุณไปสัญญิงสัญญาอะไรกันไว้แต่ภพชาติไหนเขามาแล้วเขามาทวงของของเขาแล้วพร้อมไหมถ้าพร้อมก็แต่งเลยนะคะ พร้อมไหมล่ะ เอานี้ไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะพระพุธมีเกณฑ์การได้สื่อสารมีเกณฑ์การชัดเจนมากขึ้นมีเกณฑ์การได้เจรจาบางคนบางคนที่เป็น toxic ก็อาจมีเกณฑ์การจบได้นะเพื่อน บางคนก็อาจจะไปต่อกันได้ถ้าหากเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้ความรู้ เป็นคู่ที่จะมานำโชคลาภด้วยนะคะเพื่อนใครที่ไม่ได้เป็น toxic นะคู่ใหญ่โชคใหญ่เรื่องราวใหญ่ๆทรัพย์สินมรดกเนี่ยนะคะได้มาอย่างง่ายดายจากคนรักคู่ครองพากันร่ำรวยทั้งคู่นั่นแหละเวลาดวงผูกกันแล้วอาจจะมีมรดกมีทรัพย์สินร่วมกันก็ได้ เขาอาจจะเกิดปีมะเมีย หรือคุณอาจจะเกิดปีมะเมียนะคะ ปีมะเมียเป็นนางฟ้าผู้หญิงตก ตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย ภพเรือนมังกร มังกรเป็นภพเรือนอรินะคะ อาจจะทำให้เหนื่อยใจ อาจจะเป็นมีอุปสรรค เรื่องของความรัก พฤษภนะคะ ภพเรือนกัมมะอาจจะเป็นคนที่เสิร์ฟการงานกัน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือว่าอาจจะมาอยู่ด้วยกันแล้วได้เป็นทำงานร่วมกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ ปีวอกนะคะ ปีวอกโดดเด่นทางด้านเพศชายตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย คุณอาจจะเกิดปีวอก เขาอาจจะเกิดปีวอก ราศีพิจิกนะคะ พิจิกเป็นภพเรือนพันธุค่ะ อาจจะเป็นพันธะ อาจจะเป็นกรรมเก่าร่วมกันมาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคู่เป็นผู้ที่สัญญิงสัญญากันมาแต่เก่าก่อนนะคะ ปีเถาะนะคะ ระเมียดระไมกิริยามารยาทอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นคนที่เรียบร้อย เป็นคนที่เจ้าระเบียบนะคะ สรุปแล้วคุณจะได้โดนไหม โดนแน่ โดนมีคู่แน่นอน โดนสมหวังเรื่องของความรักแน่นอน โดนปะแป้งแน่นอน บันไดบ้านของคุณจะไม่แห้งอีกต่อ จะไม่แห้ง <laughs> เรียกได้ว่าเปียก ถ้าคนโสดก็คือมีเสน่ห์เยอะนะคะ แต่โดย โดยเท่าที่ดูแล้วพลังงานของสิ่งที่คุณ พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะค่อนข้างที่จะเดินทางสายธรรม เดินทางสายกลางเสียมากกว่านะคะเพื่อนๆ บางคนก็อาจจะแบบว่าไปทั้งทางโลกทางทางธรรมไปด้วยกัน บางคนอาจเป็นคู่บารมีคู่ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มีปีมะเมีย ปีวอก ค่ะ ปีเถาะ ปีเถาะ ส่วนราศีมีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีพิจิกนะคะ หมดแล้ว เขาหรือเธอคนนี้จะล้ำนำสมัยเหนือคนอื่น จะมีอิทธิพล อาจจะมีกิจการ มีหน้าที่การงานดี ความสัมพันธ์ ถ้าใครที่ไม่ได้เป็น toxic ความสัมพันธ์ของคุณจะรุ่งเรืองทางด้านความรัก และมีความก้าวหน้า ปรับระดับ ขยับระดับถึงขั้นแต่งงานนะคะ นี่ แล้วมีทรัพย์สินมาเพื่อชี้นำทางกันมาเพื่อให้ความรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ บางคนก็อาจจะเอาเป็นคู่นี่แหละ เป็น คู่นี่แหละเป็นครูนะคะ เพื่อนๆประมาณนั้นก็ได้ มีเกณฑ์การได้เจรจา มีเกณฑ์การได้เดินทางไปมาหาสู่กัน สำหรับบางคนก็ถึงคำมั่นสัญญาพร้อมแล้วที่จะสวมแหวน พร้อมแล้วที่จะแต่งก็แต่งเลย เป็นคู่นำโชค เป็นคู่นำลาภ เป็นคู่ใหญ่นะ เพื่อนๆบอกเลยว่าพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะดี แต่สำหรับสำหรับใครที่เป็น toxic ก็อาจจะมีบ้างที่ อาจจะไม่สมหวัง บางคนอาจจะงงๆเลย เอ้า ได้มาอย่างง่ายดาย ดูเหมือนไม่ ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเราไม่เหมาะกันเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คุณก็ยังเอะๆใจอยู่ เอ้า เอ้า ใช่ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอ น้ำหน้าอย่างคุณเนี่ยนะ ที่เขาจะมารักอะไรแบบนี้ ยังงงๆ อยู่ในดงอะไรก็ไม่รู้แหละนะ นาทีนี้นะคะ โอ้ยนะคะ บอกเลยว่า อ๋อมีปีกุลด้วยนะ เพื่อนๆมีปีกุลปีฉลูด้วยนะ ที่ลืมบอกว่ามีไพ่ขึ้นมา บางคนก็อาจจะมัวแต่ทำงาน ทำงานไม่ได้สนใจอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อเวลาที่มันถึงเวลาเหมาะเจาะแล้ว ถึงเวลาอย่างไรก็หนีกันไม่พ้นอยู่ดีแหละ อะไรที่เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ พลังงานพร้อมแล้วที่จะมาเก็บเดือนมาร้อยเป็นดาวให้กับคุณ พร้อมแล้วที่จะมาชี้นำทางสว่างให้กับคุณ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองด้วยกันไปทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยนะคะ ดูเหมือนไม่ไม่ละวางในเรื่องของทางธรรมด้วยซ้ำนะคะ บางคนอาจจะแบบไว เป็นความสัมพันธ์ที่ไว คือแบบเจอกันปุ๊บเอารักกัน ความสัมพันธ์ขยับเร็วมากนะคะ ถึงขั้นแต่งงานเลย อะไรแบบนั้นนะคะ แบบเพราะว่านี้คือมาจัดส่งเนี่ยคือเร็ว เร็วๆเลยไม่ช้านะคะเพื่อน ผู้นำโชคนำลาภนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่เป็น toxic ก็กำแพงสูงเกินหวาดกลัว ใครที่เป็น toxic มาก่อนหน้านี้แบบเคยมีคู่มาหรืออะไรแบบเนี้ย เป็นภาวะแห่งการไม่กล้า ไม่กล้าเปิดใจให้กับใครเลยนาทีนี้นะคะ ขังตัวเองไว้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งเหินห่างกับความรู้สึกที่อยากจะมีใครอะไรแบบนี้ เพราะกลัวความเจ็บปวดอีกครั้งที่จะมาบังเกิดขึ้นกับเขาอะนะคะ ประมาณนั้น ความเดียวดายมาหัวเน่า หยุดตรวจความสัมพันธ์ บางคนจินตนาการล้ำเลิศไปไกลเลยนะคะ แต่ก็มีความสุขกับการจินตนาการ <laughs> โอเค วันนี้ทิพย์ก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับ เพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆโดนมีความรักมีแฟนกันทุกคน โดนความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่มาครองคู่ด้วยการดำรงตนที่พรหมวิหารสี่ เรียนรู้กับการรักให้เป็นรักอย่างไร้เงื่อนไข รักอย่างไม่ได้ให้ทุกข์ให้โทษ รักไม่ได้มาเพื่อลุ่มหลงมัวเมานะคะ ถ้าลุ่มหลงมัวเมาเมื่อไหร่ เป็นภาวะแห่งการที่จะ พอยึดปุ๊บ คุณเป็นคู่เราแล้ว เป็นของของเราแล้ว คือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของน่ะ แล้วมันจะเป็นทุกข์มากมายกับการที่ขาดอิสรภาพ เขาก็อยากจะมีอิสรภาพ เขาก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิม แต่พอเวลาที่เราตกลงวงใจมาอยู่ด้วยกัน ก็ต้องเป็นความรักที่อย่างไร้เงื่อนไข ความรักที่เมตตากรุณา การครองตนที่พรหมวิหารสี่ จะทำให้ความรักยั่งยืนและยาวนานมากขึ้น แล้วยิ่งใครที่แบบ เรียนรู้กับการที่จะฉุดดึงกันขึ้นนะเพื่อนๆนะคะ ชี้นำทางสว่างให้แก่กันนะอย่างไรอย่างไรก็เป็นความรักที่ยืนยาวนาน ยืดยาวนานนะคะเพื่อนรักแท้รักที่แบบอยู่ด้วยกันไปจนแบบแก่เฒ่าอะไรไปแบบนั้นแหละนะคะเพื่อนโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสู้ๆนะที่เป็นกำลังใจกับเพื่อนทุกคนนะคะ love ๆนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้กับทิพย์นะคะ ในช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่ของทิพย์นั่นเองนะคะเพื่อนๆเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ อ่า แล้วก็ขอให้เพื่อนๆชาวสิงห์ทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปที่ชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงสมหวังในความรัก ความรักดีมาปกป้องความรักดีมาอุ้มชูกันให้รุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เป็นคู่ที่จะมาพากันด้วย เป็นคู่เป็นตัวนำโชคนะคะจงน้อมรับเอาไปพลังงานนี้นะคะ พลังงานดีนะคะเพื่อนๆโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ